อ่ะต่อเลยค่ะ ตัวอะไรคะ
E
M
M
M ต่อตรงไหนคะ ต่อตรงไหนคะ อยู่ไหนนะ
ง่ายไง
นี่ไง <laughs> เอาตัวอะไรคะนี่ เอาตัวอะไรคะ เอามาเยอะแยะจังเลยค่ะ
A
ตัว M
M
M อยู่ตรงไหนอ่ะ
E
ตัว R
เอ
ตัว R
อา
ค่ะ ไหนต่อสิ ต่อตัวไหน ไหนต่อตัวไหน ตัว A อยู่ตรงไหนนะ ตัว A อยู่ตรงไหนนะ มีไหมคะ
มี
อยู่ไหนหายไปไหน หาดูสิ ตรงโน้นมีไหมนี่ มีตัว A ไหมคะ อ่า ตัว A อยู่ตรงไหน ต่อตัว A ก่อน ต่อตัว A ตรงนี้ก่อน ตัว A อยู่ไหน อืม หมุนหมุนนิดนึง
เนื้อ
หมุนนิดนึงค่ะ เก่งมากๆ อ่ะ
โอ
ตัว ตัวอะไรคะ ตัวอะไรอีกทีนี้
โอ
O อยู่ไหน ไม่ใช่ อันนี้ตัว M
เอ็ม
M อยู่ไหนคะ ต่อตรงไหนดีคะ ตัว R
อา
R ตัว R ต่อตรงไหนอ่ะ รู้ไหมอ่ะ เคยต่อหรือยังตัว R โอ้ หมุนด้วยสิคะลูก เก่งมากๆค่ะ ถ้าหมุนมันก็จะลงล็อก ตัว R อยู่ไหนคะ ตัว R อยู่ไหนคะ ต่อตรงไหนนะ ต่อตรงไหนนะ อันนี้ตัวอะไรอะคะ
เอ
อยู่ไหนนะ อือหือหมุนอีกนิดนึงค่ะ หมุนอีกนิดนึงค่ะ โอ้ เก่งมากๆเลยค่ะ ต้องหมุนมาทางนี้ลูก เก่งมาก ตัว H no ไม่ใช่ตัว H หรอกตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นตัว N อันนี้ไม่ใช่ตัว H นะคะ อันนี้ต่อไม่ถูกที่นะคะ อยู่ไหนนะ อันนี้เอาไปต่อตรงไหนอ่ะ อ๋อ อันนี้ตัว T ถูกต้อง ตัว T พูดด้วยนะคะ
จี
ตัว T เอานี้ออกก่อน อ่า ต่อ ต่อเลย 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 มาต่อให้มันถูก หมุนให้มันถูกสิลูก ตัว H
H
ตัวอะไรเอ่ย ตัว K ต่อตรงไหนนะ เก่งมาก ปั๊บเลยไหม ปั๊บ โอ้โห
นะ
ปั๊บเลยจริงๆด้วย ตัวไหนอีกนะ ตัวไหนอีกนะ ตัว O
โอ
ว้าว เก่งจังเลยค่ะ เก่งจังเลย โอ้ เก่งมากๆ ตัวไหนนะ ตัว N
นี่ไง
นี่ไง ตัว N อยู่ตรงไหนคะ ตัว N เก่งมาก โอ้ ปั๊บหรือยังเนี่ย ปั๊บ นี่เอาเข็มลงให้มันถูกล็อกนี่ ปั๊บเลย เก่งมากๆ ตัว L
L
L ต่อตรงไหนนะ อ๋อ หมุนหมุนหน่อยค่ะ พลิกกลับมาหน่อยค่ะ โอ้ เก่งมากๆค่ะ ปั๊บเลยเนาะ ตัว B A B C นี่มันอยู่ตรงไหนนะ ตัว B นะ ตัว B อยู่ไหนนะ เก่งมาก
N
หมุนหน่อยค่ะ หมุนหน่อย หมุนนิดนึง หมุนนิดนึง หมุนอีกหน่อย หมุนอีกหน่อยก็ปั๊บแล้วเนี่ย โอ้ เก่งจังเลยค่ะ ปั๊บ นี่ เห็นไหม ตัวไหนอีกนะ
A
ตัว U U
U
U อยู่ไหนคะ
U
ต่อตรงไหนดีคะ เก่งมากๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวไหนอีกคะ ตัว Q
Q
Q ต่อตรงไหนคะ ต่อใส่ตรงไหนลูก โอ้ หมุนนิดนึง หมุนนิดนึง หมุนหน่อยค่ะ เอ๊ะ Q เก่งมาก ปั๊บเลยเนาะ
E
ตัวไหนอีกนะ ตัว F
X
F F ต่อตรงไหน ต่อตรงไหนคะ เก่งมากๆเลยค่ะ หมุนหน่อยนะคะ หมุนหน่อยค่ะ หมุนหมุนหน่อยค่ะ หมุนหมุนหมุน ปั๊บ นี่ ตัวอะไรคะ X
X
อ่าต่อเลยค่ะ ต่อตรงไหนคะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ
นี่ไง
ตัว C ตัว C อยู่ไหนคะ เก่งมากๆ เอ้า ทำไมไม่วางสวยๆล่ะคะ เก่งมากๆ <laughs> ต่ออีกหน่อย อยู่ไหนนะ ตัว X ต่อตรงไหนนะ เอาตัวใหม่ก่อนนะลูก ตัว J ตัว J อยู่ตรงไหนคะ J อยู่ตรงไหนคะ เก่งมาก หมุนหน่อยนะคะ มาพลิกกลับมา ปั๊บเลย เก่งมากๆเลยค่ะ ตัว X อืมอยู่ไหนนะ โอ้ เก่งมาก ปั๊บเลยนี่เนาะ ตัว Z ตัว C
แย
หมุนนิดนึงหน่อยค่ะ หมุนหน่อยค่ะ หมุนหน่อยค่ะ โอ้ เก่งจังเลย เดี๋ยวแม่ทำให้นะคะ ปั๊บเลยนะคะ นี่ โอ้ เก่งมาก W
U
W เก่งมากๆเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ตัว I ตัว
I
I เก่งมาก เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวอะไรอีกดีคะ เอาตัวอะไรอีกคะ
E
ตัว P
P
P P อยู่ตรงไหนคะ P อยู่ตรงนี้หมุนนิดนึงหน่อยหมุนอีกนิดนึงหน่อยค่ะ <laughs> เอาหมุนตรงนี้ปั๊บเลยค่ะ ตัวไหนอีกนะ ตัว Y
ไป
Y อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ เก่งมาก ปั๊บเลยนี่เนาะ อืม ตัวไหนอีกคะ
ดอทเอ
หืม ตัวไหนอีกคะ ตัว V ตรงนั้นน่ะ ตัว V เอาตัว V ไปใส่สิ อืม ตัว V อืม เก่งมากๆเลยค่ะ เอ้า <laughs> เอ้า ปั๊บเลย เก่งมาก ตัว ตัว S
อี
อืม S ใส่ตรงไหนคะ ใส่ตรงนี้เหรอคะ หมุนหน่อยนะคะ <laughs> ใส่ตรงนี้ อย่างนี้ค่ะ ปั๊บเลย เก่งมากๆเลยค่ะ
ฮะ
ตัว E E อยู่ตรงไหนีคะ
อ
ตรงไหนคะ โอ้ โอ้ ปั๊บเลยนี่นะ เก่งมากๆ เก่งมากๆค่ะ ตัวอะไรคะ ตัว D
อี
D
อี
D ใส่ตรงไหนคะ
ไม่ใช่ อีนะ ด
ตัว D ใส่ตรงไหนเอ่ย
ี
ใส่ตรงไหนเอ่ย เก่งมากๆ ไหนเหลืออีกอันนึง เหลืออีกอันนึง เหลือตัว G ใส่ตรงไหนคะ ใส่ตรงไหนคะ ตรงไหนคะ เก่งมากๆ เอาหมุนหมุนหน่อย โอ้ ปรบมือปรบมือ เอาไฮไฟ ไฮไฟ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย